เจ้าสีหนุ่ม เจ้าสีหนุ่มกับแม่ น้ำตาลลาย ออกมารับหลวงปู่ถึงถนนเลย ทำไมมาไกลจัง มาไกลจังเลยล่ะ ไม่ต้องมาถึงขนาดนี้หรอกรออยู่ที่วัดก็ได้นะ โอ้โห แม่น้ำตาลลายคิดถึงหลวงปู่เหรอ นัดกันมาเลยเนี่ยนัดกันมาสองชีวิตเหรอ เจ้าสีหนุ่มกับแม่น้ำตาลลาย มารอหลวงปู่หน้าถนนนี่ระวังรถนะ ระวังรถนะคะน้ำตาลลายระวังรถนะคะ แม่น้ำตาลลายกับเจ้าสีหนุ่ม น้ำตาลลายเริ่มรู้หน้าที่แล้วเหรอ เริ่มรู้หน้าที่ออกมารับหลวงปู่แล้ว เลียนแบบ เจ้าเด็กๆวัดเหรอ สีหนุ่มนำทางมา สีหนุ่มนำทางมาเอาจุ๊บจุ๊บกันก่อนจุ๊บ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 รักกันรักกันเล่นกันเล่นกันดีๆเล่นกันดีๆ เป็นเพื่อนกันแล้วเนาะ เป็นเพื่อนกันแล้วเล่นกันดีๆ ออกมารับหลวงปู่กันเลย ใครมาอีกนะ โอ้สีอ่อนหางมน อ่อนหางมนลุยทุ่งลุยนามาเลยเหรอ เข้ามาเหรอ มารับหลวงปู่กัน มารับหลวงปู่กันมารับหลวงปู่กันโอ้รับหลวงปู่กันใหญ่เลยมากันใหญ่เลย ออกมารับไกลจัง ฮะ แม่น้ำตาลายออกมารับหลวงปู่ไกลจัง เจ้าสีหนุ่มชวนมาเหรอ เจ้าสีหนุ่มชวนมาไม่ต้องมาไกลขนาดนี้หรอกคะ เดี๋ยวรถจะชนเอาเนอะ รถชาวสวนเข้าไปชาวนาเข้าไปทำนากันนะ นั่นแหม ไอ้นั่นอีก เจ้าสีออนหางมนก็ไม่ต้องมาไกลขนาดนี้นะ วันหน้ารออยู่ที่วัดนะครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วใครเนี่ย เจ้าบุญอ่อน บุญอ่อนก็มา ออกมากันไกลเลยนั่นนะ อันนี้ใคร แม่สีเทา สีเทาออกมาด้วยเหรอ เอาหันมาหันมาทางนี้อีก เจ้าพุ่มพวง พุ่มพวงกับ <laughs> เจ้าสีทองน้อย สีทองน้อยเริ่มอ้อนแล้วมาถึงอ้อนเลยทองน้อยอ้อนเลยอ้อนเลย เดี๋ยวนี้ออกมากันไกลนะ ออกมากันไกลเนาะฝนไม่ตก ฝนไม่ตกออกมารับหลวงปู่กันถึงข้างหน้านี่แหละ เจ้าพุ่มพวง แม่น้ำตาลลาย สีทองน้อย สีทองน้อยกับแม่พุ่มพวงเล่นด้วยกันโอ้ยรักกันรักกัน รักกันจังกอดกันแล้วอู้รักกันโอ้ พี่กับน้องพี่กับน้องน้องเล่นแรงอะ น้องเล่นแรงพี่สู้ไม่ไหวพี่เป็นสาว ตัวเก่าตัวเองเป็นผู้ชายเล่นแรงไม่ได้นะ แม่สีเทา แม่สีเทา แม่เทาอ้อนพูดอะไรเนี่ย พุ่มพวงกับแม่เนื้อลาย แม่เนื้อลายก็เป็นเพื่อนกันกับเจ้าพุ่มพวง ครับ มี FC ถามว่าพุ่มพวงเป็นลูกใครเอ่ย พุ่มพวงเป็นลูกสาวใคร ระหว่างแม่จำปีกับแม่จำปาเนี่ยสองคนเนี่ย ไม่รู้ลูกสาวใครเกิดที่วัดนี้ครับ เกิดที่วัดนี้ ทั้งหมดที่อยู่ที่วัดนี้เขาจะเกิดที่นี่แหละ ถ้ามาจากที่อื่น ถ้ามา ที่มาจากตำแหน่งอื่นหรือจุดอื่นเขาจะมาเขาจะไม่อยู่ถาวร เขาจะไปมาไปมา เหมือนกับแม่แม่บางแม่ไปมาไปมา หนุ่มๆบางหนุ่มก็ไปมาไปมา ที่อยู่ประจำถาวรนั้นนี่คือพวกเกิดที่นี่ทั้งนั้นครับ เอามาอีกแม่หนึ่งแล้วแม่เนื้ออ่อนมาอีกแล้ว แม่เนื้ออ่อนมาอีกแล้ว แม่เนื้ออ่อนคุยอะไร มา แม่น้ำตาลลาย ออกไปรับหลวงปู่ไกลคุยอะไรหน่อย ออกไปรับหลวงปู่ไกล วันหลังไม่ต้องไปไกลนะคะเดี๋ยวรถจะชนเนอะรอรับในวัดนี่แหละ <laughs> ทีนี้เริ่มแม่น้ำตาลลายเริ่มออกไปกับ เจ้าเด็กวัดทั้งหลายแล้ว ไปรับหลวงปู่แล้วก็เดินพากลับเข้ามาถึงวัด ส่วนเจ้าเด็กวัดยังไม่เข้ามาเลยเล่นอยู่ข้างนอก เจ้าพุ่มพวงวิ่งกลับมาแล้ว กำลังวิ่งกลับเข้ามากัน แล้วเข้ามาแล้วเข้ามาข้างนอกรถจะชนครับ รถจะชนนะคะ เข้ามาข้างใน หลวงปู่วางสัมภาระแล้วหลวงปู่จะจัดอาหารให้กินกันนะคะ จะจัดอาหารให้กินกันนะครับ ครับช่วงเช้าๆนี้หลวงปู่ก็กลับเข้ามา เหมียวเหมียวเขาก็ เอาไปรับเนาะไปรับแล้วก็เล่นกันตามภาษาเหมียวนะ สนุกสนานเฮฮากันไป หลวงปู่ก็ไม่บังคับเขาละ สมัยก่อนช่วงก่อนก่อนนู้นจะรวมกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนเดี๋ยวนี้ก็ ปล่อยอิสระขึ้น ให้เขาได้มีอิสระขึ้น เพราะว่าในวัดได้มี เด็กๆเกิดขึ้นมาใหม่อีก12ชีวิต เจ้าเหมียวเขาเป็นหนุ่ม เป็นสาวกันแล้วเขาก็ พยายามจะหลีกห่างจากเด็กๆที่กำลังจะเกิดมาใหม่ เด็กที่เกิดมาใหม่คือหลานๆเขาเนาะ ก็ไม่เป็นไรคือถ้าเขาหิว หลวงปู่จะวางอาหารไว้ให้เขาถ้าเขาหิวเขาก็มากินกันเอง ครับ ช่วงหลังๆนี้ มาหน้าในช่วงนี้เนาะ เป็นช่วงหน้าฝน อาหารตามธรรมชาติเขาก็หากินเองได้ มากขึ้น เขาก็จะไปหาอาหารตามธรรมชาติกินกัน ส่วนอาหารที่หลวงปู่จัดให้นี่ก็ จะวางไว้ในที่ที่เขาเคยกินถ้าเขา กินข้างนอกกินอาหารธรรมชาติ อิ่มแล้วหรือว่าไม่พอไม่อิ่มเขาก็จะกลับเข้ามากินอาหารในวัดกัน ครับสำหรับคลิปเช้านี้หลวงปู่ก็ขอฝาก ความสุขของเหมียว ที่ทำหน้าที่ออกไปรับหลวงปู่ทุกเช้าทุกเช้า ที่เขาเต็มใจออกไปรับหลวงปู่กันก็ขอความสุขที่น้องๆเหมียวมีนี้ฝากไปยัง FC ทุกคนทุกท่าน ให้ FC ทุกคนทุกท่านมีความสุข มีความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนา ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการทุกคนทุกท่านเทอญครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สาธุสาธุสาธุ